สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตานะคะ กลับมาพบกันในการทำคลิปดวงความรักนะคะ แต่ว่า อาจจะทำคลิปดวงความรักเดือนมีนาคมให้ไม่ทันนะคะ ก็เลยขอเป็นความรักนะคะ คลิปพิเศษนะคะ เป็นช่วงของไตรมาสที่สอง สาม เดือน ก็คือเมษาพฤษภามิถุนายนนะคะ มาดูว่าพลังงานความรักของคุณในช่วง สาม เดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ชาวตุลนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีสามารถที่จะดูได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวก็ ดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะ มีค่าครูนะคะ แล้วก็แอดไลน์มาได้ณรีลดา หกสิบห้า ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พลังงานความรักของชาวตุลในเดือน สาม เดือนนี้นะคะ เมษาพฤษภามิถุนาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนได้นะคะ เพราะนั้นอาจจะเป็นฝั่งนี้เป็นตัวตนของคุณ หรือฝั่งนี้เป็นตัวตนของคนรักของคุณก็ได้นะคะ อาจจะตรงไม่ตรงบ้างนะคะ ก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะ ราชินีดาบหรือราชาดาบนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ชาวตุลนะคะ เหมือนตัวคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตนะคะ เป็นคนที่ชอบวางแผนงานนะคะ เป็นคนที่อยากให้งานออกมาเนี่ย มันเพอร์เฟกต์นะคะ มันเป็นได้นะคะ ตามที่คุณอยากที่จะให้เป็นนะ อยากให้เป็นอย่างใจนะคะ สำหรับเรื่องราวของความรักนะคะ เหมือนชาวตุลเองคุณก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะทุ่มเทให้กับความรักนะคะ เหมือนกับ ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ ก้าวไม้เท้า มันมีอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ มี The World นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ ระยะทางนะคะ เป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ คนรักของคุณอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไกลกันหรือว่าอยู่ต่างประเทศอยู่คนละซีกโลกกันไกลกันมากๆนะคะ มันก็เลยทำให้ มีปัญหาเรื่องระยะทางไม่ค่อยได้พบกัน ไม่ค่อยได้เจอกัน หรือเป็นการแชทออนไลน์ รักออนไลน์นะคะ ติดต่อกันผ่านโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือมันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้เหมือนกับว่าความรักของตัวคุณกับคนรักเนี่ยนะคะ มันสะดุดลงนะคะ มันแบบ ไปไหนไม่ได้ <laughs> นะคะ มันอาจจะพัฒนาไม่ได้นะคะ ก้าวไม้เท้ามันสตั๊ก มันติดขัด มันอะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ คนรักของคุณนะคะ พลังงานของชาวลัคนาราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เหมือนกับว่าตัวเขาเองอะนะคะ เป็นคนที่ขยันทำงานมากๆนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่บ้างานมากๆ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณก็ได้นะคะ บางคนอาจจะอยู่ใกล้กันแต่แบบไม่มีเวลาให้กันก็ได้นะคะ แต่บางคนอยู่ไกลกันยิ่งไม่มีเวลาให้กัน แล้วก็อาจจะแบบเหมือนห่างหายไปจากกันหรือเปล่านะคะ ก้าวไม้เท้า The World ตรงนี้นะคะ มีไพ่ของสี่ดาบด้วยนะคะ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ความรักระหว่างตัวคุณกับคนรักนะคะ มันดูนิ่งๆนะคะ หรือว่าเขาหันไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างอื่น มีภารกิจมีอะไรบางอย่างมากมายนะคะ ที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยเหมือนกับ ความรักมันไม่ได้พัฒนาต่อนะ มันนิ่งๆอ่ะนะคะ มันดูห่างเหินกันก็ได้นะคะ หรือมันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันไม่เข้าใจกันนะคะ มัน มันกินแหนงแคงใจกันอะไรบางอย่าง แล้วทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เหมือนคุณรู้สึกเฉยๆช้าๆ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าอยาก ห่างออกมาจากความรักครั้งนี้ก็ได้นะคะ แต่พอห่างออกมาแล้วนะคะ หรือไกลกันแล้วนะคะ บางคนอาจจะไกลกันมา สามสี่วันแล้วนะคะ สามสี่อาทิตย์แล้ว หรือ สามสี่เดือนแล้วก็ได้นะคะ มันกลับทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงเขานะคะ ชาวตุลนะคะ สองถ้วย เหมือนคุณรู้สึกว่า เขายังมีคุณค่าสำหรับคุณน่ะนะคะ พอมันห่างไกลกันแล้วมันก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งนะคะ เหมือนคุณกำลังพยายามที่จะเข้ามานะ หรือตัวเขาที่กำลังพยายามเข้ามาที่จะปรับความเข้าใจนะคะ กลับมาสานสัมพันธ์กลับมาไปต่อด้วยกันนะคะ แปดไม้เท้า กลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะคะ กลับมาเป็นคนรักที่ดูแลจิตใจของกันเหมือนเดิม คอยให้กำลังใจคุยกันทุกวันเช้าเย็นเหมือนเดิม <laughs> นะคะ บางคนสองถ้วยสองเวลาก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าในที่สุดนะคะ ความรักที่มันอาจจะติดขัดหรืออะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ มันจะได้กลับมานะคะ มีการให้อภัยกันให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ ไปต่อด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวตุลนะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูซิว่าพลังงานความรักนะคะ อืม อาจจะมีปาฏิหาริย์อะไรดีๆบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยได้มาเจอกันได้มาเป็นคนรักกันนะคะ Help from above นะคะ หรือคุณอธิษฐานขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้เจอคนนี้นะคะ ความรักทางไกล ความรักที่เป็นชาวต่างชาติของคุณ สายฝอ สายโอปป้าของคุณนะคะ แล้วคุณได้เจอกับเขาแบบฟุกๆนะคะ เจอผ่านโลกออนไลน์ หรือว่าเจอแบบปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างนะคะ อยู่กันไกลกันแค่ไหนก็ได้มาเจอกันก็ได้นะคะ อืม มีอะไรที่มันฟุกๆมากๆนะคะ แต่ว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ เหมือนกับต่างฝ่ายเนี่ยอาจจะ ค่อนข้างที่จะ ที่จะมีมาตรฐานมีอะไรบางอย่างในใจของกันและกันก็ได้นะคะ มันก็เลยอาจจะเหมือนกับถ้ามันไม่ได้อย่างใจนะคะ มันก็อาจจะทำให้มีปัญหา ทำให้รู้สึกแบบว่า ไม่พอใจมีความหมางเมินต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นความรักตรงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการต้องแบกภาระความรับผิดชอบนะคะ ต้องทำงานหาเงินนะคะ ต้องมีอะไรมากมายหลายอย่างที่มันเหมือนกับว่ามันกดดันนะคะ ระหว่างตัวคุณกับคนรักก็ได้นะคะ แล้วก็แต่มันก็เหมือนกับว่าจะมีทางออกเห็นทางออกร่วมกันนะคะ ในปัญหาอะไรบางอย่างที่มันมีอยู่ด้วยกันตอนนี้นะ ดูพลังงานฝั่งของคนรักของคุณบ้างนะคะ หรือไพ่อาจสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ ฝั่งคนรักของคุณนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟจริงๆนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ราชาหรือราชินีไม้เท้านะคะ เขาอยู่ไกลจากคุณนะคะ อาจจะเป็นความรักที่มีระยะทาง หรือว่าช่วงนี้เขาทำตัวห่างเหินจากคุณนะคะ ทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันไม่เหมือนเดิมก็ได้นะคะ ตัวเขานะคะ อาจจะมีความลังเลสับสนไม่มั่นใจอะไรบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเขากับคุณเนี่ยอาจจะมีความไม่เข้าใจกันนะคะ จากความแตกต่างหรือจากอะไรบางอย่าง หรือว่า จากเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ ที่มันตกลงกันไม่ได้ ทำให้ไม่เข้าใจกันนะคะ หรือเห็นต่างคิดต่างนะคะ ก็เลยแบบเหมือนกับมีความกินแหนงแคงใจอะไรกันบางอย่างนะคะ หรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ปัญหามันแบบ เอ่อ มันทำให้สัมพันธภาพ มันทำให้ความรักของคุณมันลดความหวานลงไปนะคะ แต่เหมือนกับว่าในที่สุดอะ เหมือนเขาก็ถามใจตัวเองแล้วนะคะ หนึ่งถ้วยเขายังรักคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นรักแรกพบของเขาก็ได้นะคะ เขายังอยากให้คุณเป็น Empress หรือ Emperor นะคะ เป็นราชาราชินีที่อยู่เคียงข้างเขาอะนะคะ หรือเขายังอยากให้คุณเนี่ยมาเป็นครอบครัวเดียวกับเขา ยังอยากให้คุณเป็นแม่ของลูกหรือพ่อของลูกของเขาอยู่นะคะ เพราะว่าพอห่างไปแล้วนะ มันทำให้เกิดความรู้สึกเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในใจขึ้นมามากมายก็ได้นะคะ เขาก็เลยจะพยายามกลับมานะคะ ทำให้ความรักครั้งเนี้ยนะคะ มันกลับมาเข้มแข็ง มันกลับมาดีต่อใจนะคะ หรือเขาได้เรียนรู้ใจตัวเองก็ได้นะคะ ว่าพอไม่มีคุณแล้วอะนะคะ มันอาจจะไม่มีใครที่เหมือนคุณนะคะ ชาวตุล คุณอาจจะเป็นคนที่เข้มแข็งคอยให้กำลังใจเขามากมาย จนเขาได้รับพลังบวกพลังงานที่ดีจากคุณน่ะนะคะ พอขาดคุณไปแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่า สิ่งสำคัญบางอย่างในชีวิตของเขามันขาดหายไปนะคะ ต้องกลับมานะคะ เอาคืนกลับไปนะคะ สู่หัวใจของเขาให้ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ สำหรับเรื่องราวตรงนี้ จะเหลือไว้แต่ไพ่ Oracle นะคะ ขอดูเรื่องราวต่อไปนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่า มันยัง ไม่สมบูรณ์นะคะ สำหรับเรื่องราวความรักของชาวตุลในช่วง สาม เดือนนี้ ขอดูพลังงานความรักด้วยนะคะ เป็นยังไงต่อเอ่ย มีไพ่ของ Hermit นะคะ เหมือนกลับมาคราวนี้นะคะ คุณหรือเขาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ เอาแต่ใจตัวเองน้อยลง มีเหตุผลมากขึ้น รับฟังอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นนะคะ พยายามเหมือนกับควบคุมอารมณ์นะคะ อารมณ์โกรธ อารมณ์น้อยใจ อารมณ์หึงหวงนะคะ อะไรบางอย่างที่อาจจะเคยมีต่อกันนะ Judgment นะคะ อืมเหมือนคุณกับเขาเนี่ยยังเป็นคู่กันอยู่นะคะ เพราะนั้นโชคชะตานะคะ ยังไงก็ต้องพาให้กลับมาเข้าใจกัน กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ หรือว่าการที่มีปัญหากันตรงเนี้ยมันทำให้คุณและเขาได้เรียนรู้นะคะ ได้เติบโตในแง่ของอารมณ์ เติบโตในแง่ของจิตวิญญาณนะคะ ที่จะทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มันเปรียบเหมือนมีแสงตะเกียงนะคะ ที่ส่องนำทางนะคะ ทำให้กลับมาปรับตัว กลับมาพาความรักของคุณ พัฒนาความรักของคุณไปในทางที่ถูกต้อง อืม นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูต่อนะคะ ว่าจะอย่างไร มีไพ่ของเก้าถ้วยนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณนะคะ ชาวตุลที่คุณรู้สึกว่าคุณค่อนข้างเลือกมาเยอะนะคะ กับเรื่องของความรัก หรือบางคนผ่านเรื่องราวความรักมาเยอะนะคะ แล้วก็ความรักครั้งนี้นะคะ เก้าถ้วย judgment น่ะนะคะ มันเหมือนเป็นปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ตัวคุณกับตัวเขาเจ็ดถ้วยนะคะ ได้เข้ามาเหมือนกับความฝันนะคะ หรือคุณอาจจะถูกใจอะไรในตัวเขามากๆเลยก็ได้นะคะ เหมือนกับเขาเนี่ยเข้ามาช่วยเติมเต็มชีวิตของคุณน่ะให้มันเต็มไปด้วยความฝันที่สวยงามมากขึ้นนะคะ มีพลังอยากที่จะแบบทำอะไรใหม่ๆนะคะ เจ็ดถ้วยความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆนะคะ หรือเจอเขาแล้วคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันสว่างสดใสมากขึ้นนะคะ เป็นไพ่ของ High Priestess นะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ดูดีมีเซนส์นะคะ มีเสน่ห์ มีความท้าทายอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยหลงไหลในตัวเขามากๆ ตัวคุณปลื้มในตัวเขามากๆก็ได้นะคะ แล้วก็พลังของ The Sun นะคะ เหมือนคุณกำลังแพลนนะคะ วางเป้าหมายในอนาคตระหว่างตัวคุณกับตัวเขานะคะ ที่จะไปสู่การมั่นหมายแต่งงาน ความรักที่จริงจัง ความรักที่มั่นคงต่อกันนะคะ หรือบางคู่นะคะ อาจจะกำลัง กลับมานะคะ ปรับความเข้าใจ กลับมาทำให้ความรักแข็งแรงนะคะ แล้วก็ อาจจะมีการมั่นหมายแต่งงานกันก็ได้นะคะ พลังงานของ The Sun นะคะ อยู่คนเดียวมันเหงานะ รู้แล้วว่ามีกันและกันมันดีขนาดไหนนะคะ ดังนั้นตรงนี้กลับมาเป็นคู่กัน มาเป็นครอบครัวเดียวกัน มาเป็นความรักที่ดีต่อกันดีกว่านะคะ อืม อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ความรู้สึกของตัวเขานะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง หรือเขาจะทำอะไร take action อะไรนะคะ มีไพ่ของสองดาบนะคะ เหมือนเมื่อกี้เขามีอะไรสองเหรียญหรือสองดาบนะคะ ตอนแรกที่เขาลังเลเขาไม่มั่นใจนะคะ อืม เพราะว่าเหมือนกับอยู่ดีๆนะคะ มันก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาแบบเหมือนกังวลโดยที่ไม่รู้สาเหตุขึ้นมานะคะ ความเป็นแปดดาบ สี่ถ้วย เอ๊ะ ทำไมมันขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะคะ สองดาบสี่ถ้วย แต่ว่ามีแปดดาบขึ้นมาด้วย ความรู้สึกของเขาเหมือนเดิมเลย <laughs> อ่า ขอดู มีไพ่ของ Emperor นะคะ Temperance <laughs> ไง เป็นเรื่องเดิมเลยนะเนี่ย <laughs> แล้วก็ราชินีไม้เท้านะคะ มีไพ่ของห้าเหรียญ สามถ้วย <laughs> พลังงานเหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ นะ เพราะนั้นไพ่ confirm กันเนาะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับตอนแรกที่เขาไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะคะ ก็อาจจะห่างหายไปจากคุณนะคะ เหมือนกับว่ามัน blank ไปอ่ะ มันเจออะไรที่แบบว่าอยู่ดีก็สะดุด อยู่ดีก็มืดนะคะ อยู่ดีก็แบบมองหาทางไปต่อความรักครั้งนี้ไม่ไหวนะคะ เอ่อ เขาอาจจะนิ่งเงียบไปหายไปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อกลับมานะคะ เพราะว่าเขา รู้สึกว่า เขาไม่อยากขาดคุณไปนะคะ Emperor นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในระดับสูงก็ได้นะคะ แต่เหมือนกับว่าถ้าไม่มีคุณแล้วอะไรบางอย่างมันขาดหายไปจากชีวิตนะคะ เขาก็เลยอยากที่จะให้ ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ หรือกลับมาปรับตัวกลับมาจูนกันนะคะ ทำให้ความรักมันไปต่อนะคะ ตัวคุณราชาหรือราชินีไม้เท้านะคะ คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งมีความรับผิดชอบนะคะ เหมาะที่จะนั่งบนบัลลังก์เคียงคู่กันกับเขานะคะ เพราะเขาก็เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่ขยันทำงานมากๆนะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ เหมือนเขาอยากได้คนที่เป็นที่ปรึกษาเป็นคู่คิดนะคะ ลุยไหนลุยนั่นนะคะ เป็นคนที่เอ่อทั้งเก่งทั้งอดทนทั้งมีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็อาจจะไม่งอแงงงแงง <laughs> หรือว่าที่มีปัญหากันอาจจะเพราะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งงอแงงงแงงมากมายหรือเปล่า <laughs> นะคะ นะเพราะนั้นตรงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่าจะกลับมางอนง้อคุณนะคะ สามถ้วยนะคะ อยากคืนดีกับคุณ อยากให้กลับมานะคะ แต่การกลับมาคราวนี้ อยากให้เป็นการกลับมาด้วยความรักความเข้าใจนะคะอืมไปต่อด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขอะนะคะ ลุยไหนลุยนั่นไปไหนไปกันนะคะ เขาอาจจะอยากให้คุณเรียนรู้ ความชอบนะคะ สิ่งที่เขาสนใจนะคะ โลกใบ โลกของเขาอะนะคะ โลกใบเดิมของเขาเขาอยากให้คุณรับรู้นะคะ แล้วเขาก็พร้อมนะคะ ที่จะ เข้ามาศึกษาโลกของคุณนะคะ แล้วก็สร้างโลกใบเดียวกันนะคะ ความเป็นสามถ้วยนะคะ การเป็นความรักนะคะ ที่เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจนะคะ เป็นทั้งหุ้นส่วนชีวิต หุ้นส่วนธุรกิจนะคะ อืม แล้วก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ของลูกให้กันนะคะ ความเป็นสามถ้วยตรงนี้นะคะ ความหมายดีนะคะ เพราะว่า บางทีความรักถ้ามันดึงดูดกันด้วยหน้าตา นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยแก่แล้วหน้าตาเปลี่ยนนะคะ ความรักก็อาจจะจืดจางไปนะคะ แต่ว่าถ้าดึงดูดกันด้วยความชอบด้วยความถนัดนะคะ คุยกันได้ทุกเรื่องอะนะคะ มันจะเป็นความรักที่อยู่เป็นคู่คิดนะคะ อยู่เป็นคนที่ดูแลกันใกล้ชิดกัน แล้วก็ไม่เบื่อหน่ายต่อกันนะคะ เพราะนั้นเขาอาจจะรู้สึกอย่างนั้นนะคะอืม ขอดูความรู้สึกของคุณบ้างดีกว่านะคะ ชาวกัน ความรู้สึกของชาวกันเอง เออ ชาวตุลนะคะ ขออภัย ไปพูดคลิปที่แล้วอีกแล้ว ชาวตุลนะ สองถ้วย อืม คุณพร้อมให้อภัย คุณพร้อมเข้าอกเข้าใจเขานะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่า คุณอยากที่จะปรับตัวเข้าหาเขาเช่นกันนะคะ คุณอยากจะให้มันมีแต่ความรักความเข้าใจอะนะคะ ไม่มีความหึงหวง ไม่มีอารมณ์ลบๆ ไม่มีการหวาดระแวงซึ่งกันและกันเกิดขึ้นนะคะ อยากให้อยู่กันรักกันด้วยความเข้าอกเข้าใจเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน High Priestess นะคะ อืม ตัวคุณนะคะ ชาวตุลคุณอาจจะแบบเหมือนมีเซนส์นะคะ คุณเป็นคนที่แบบ แต่งตัวดี ดูดีนะคะ ดูสวยสง่าหล่อสง่านะคะ ดูอาจจะดูภูมิฐานนะคะ เหมือนกับคุณเป็นคนที่ ที่อาจจะมีมุมหนึ่งที่เข้าใจยากมากๆ แล้วก่อนหน้านี้เขาไม่เข้าใจตัวคุณก็ได้นะคะ แต่ต่อมาเนี่ยเหมือนคุณเปิดใจมากขึ้น ปล่อยเขาเข้ามาอยู่ในโลกของคุณมากขึ้นนะคะ เขาก็เลยแบบว่าเข้าใจคุณมากขึ้นนะคะ เลยเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ามันเป็นความรักที่กลับมาไปต่อกันได้นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเขาที่มีโลกส่วนตัวสูงแล้วคุณเข้าไม่ถึงก็ได้นะคะ จนได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน ระอัศวินเหรียญนะคะ พลังงานชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ อาจจะเป็น เอ่อ เป็นตัวคนรักของคุณนะคะ ที่เหมือนกับทำให้คุณมั่นใจอะนะคะ ว่าการที่เขาปรับตัวเข้าหาคุณนะ ตรงนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่พร้อมจะไปต่อด้วยกัน เหมือนเขากลับมาพร้อมกับความรักดีๆนะคะ ความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันน่ะ ทำให้คุณรู้สึกว่าการกลับมาครั้งนี้มันทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขามันมั่นคง มันเป็นหนึ่งเดียวกันมากมากขึ้นนะคะ อืม เหมือนกับทั้งสองฝ่ายอะรักกันนะ แต่อาจจะแบบกังวลคิดมากนะคะ มันอาจจะมีความแตกต่างอะไรบางอย่างที่มันต้องปรับจูนเข้าหากันมากๆนะคะ แต่สุดท้ายเหมือนคุณให้หัวใจนำทางให้ความรักนำทางนะคะ พอเห็นคุณค่าของกันและกันนะคะ มันมีความรักที่ดีต่อกันน่ะนะคะ มันก็เลยทำให้พร้อมที่จะยอมปรับตัว พร้อมที่จะยอมแบบว่า ทำเพื่อกันและกันนะคะ กลับมามีความรักที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Lovers ตรงนี้ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูพลังงานนะคะ ของไพ่ Oracle กันดีกว่า เดี๋ยวสิว่าไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ให้กับชาวตุลบ้าง Co-create นะคะ คุณสองคนเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ฉลาดทั้งคู่เลยนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่เป็นคู่คิดนะคะ เอ่อ ทำธุรกิจหรืออะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ หรือเป็นคู่ชีวิตของกันและกันนะคะ ที่เป็นที่ปรึกษาคอยให้กำลังใจนะคะ คอยเตือนด้วยความห่วงใยนะคะ ดูแลทุกข์และสุขของกันตลอดไปนะคะ เกิดมาเพราะเป็นคู่ที่คอยสร้างนะคะ เป็นคู่บุญซึ่งกันและกันนะคะ Thinker นะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นนักคิดมากๆ หรือมีโลกส่วนตัวมากๆนะคะ มันก็อาจจะทำให้ความรักตรงนี้มันมีส่วนที่มันสะดุด <laughs> เพราะว่ามันต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน คุณเป็นคู่สร้างจริงๆนะคะ Treasure Island นะคะ เหมือนกับว่าคุณสองคนน่ะอยู่กันแล้วอาจจะช่วยกันนะคะ เก็บเงินช่วยกันทำธุรกิจหรือช่วยกันทำอะไรบางอย่าง จนแบบมีความมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบนะ Building blocks นะคะ เหมือนกับความรักอะนะคะ บางทีมันก็ใจร้อนไม่ได้นะ มันต้องค่อยๆนะคะ สร้างความรักความเข้าใจนะคะ เป็นพื้นฐานของความรักที่มั่นคงนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณสองคนดูแล้วนะคะ ว่าน่าจะเป็นความรักที่อยากที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ ไม่ใช่แบบคบแล้วก็เบื่อก็เปลี่ยนก็ทิ้งกันไป มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะนั้นคุณสองคนจะค่อยๆสร้างอนาคตไปด้วยกัน ค่อยๆเรียนรู้นะคะ ตัวตนของทั้งคุณและเขาไปด้วยกันนะคะเหมือนกับการกลับมาจับมือกันคราวนี้นะคะ จะทำให้ความรักของคุณมั่นคงแข็งแรงเหมือนตอกเสาเข็มลงไปในความรักของคุณนะคะ นะ หรือเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องของความรักที่ดีนะคะ ทำให้ความรักของคุณเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมากๆนะคะ อ่ะ ขอดูต่อสิ มีไพ่ของ My Dear Friend เหมือนกลับมาคราวนี้นะคะ ใครที่เคยแบบว่าไม่ค่อยเอาใจแฟน ไม่ค่อยไปไหนกับแฟน หรือไม่ค่อยพาแฟนไปช้อปปิ้งไปซื้อของอะนะคะ เหมือนจะทำตัวเป็นเพื่อนนะคะ คุณผู้ชายก็จะดูแบบใส่ใจกับอารมณ์ของคุณผู้หญิงมากขึ้นนะคะ คุณผู้หญิงก็อาจจะแบบว่า เอ่อทำตัวแมนๆนะคะ ไปเล่นกีฬาแนวสปอร์ต ไปออกกำลังกายไปอะไรกับคุณผู้ชายมากขึ้นนะคะ เหมือนกลับมาคราวนี้ความรักของคุณแข็งแรงขึ้นจริงๆ แล้วก็พยายามที่จะแบบว่าเรียนรู้ถึงความต้องการของกันและกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลหรือทำอะไรด้วยกันมากขึ้นนะคะ กลับมามุ้งมิ้งกันมากขึ้น โรแมนติกกันมากขึ้น <laughs> นะ มันมีความเข้าใจเป็นพื้นฐานนะคะ มันก็ดีเลย เอ่อ touch the sky นะคะ เหมือนคุณสองคนอ่ะมีความฝันอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ ที่ตอนนี้กำลังที่จะทำอะไรบางอย่างร่วมกันอยู่ก็ได้นะคะ หรือเป็นการสร้างครอบครัวด้วยกัน transformation นะคะ อันนี้เป็นบทสรุปเลยนะคะ เหมือนเป็นความรักที่เรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเข้าหากันนะคะ ความรักที่อาจจะเคยไม่เข้าใจกันนะคะ ทะเลาะกันบ่อยๆ มีปัญหากันบ่อยๆ กลับมาครั้งนี้นะคะ เหมือนกับว่า เอ่อ เป็นความรักที่สวยงามยิ่งกว่าเดิมนะคะ เหมือนเป็นน้องผีเสื้อที่ผ่านช่วงเวลานะคะ ในการเป็นดักแด้นะคะ ในการห่างหายไปจากชีวิตของกันและกัน แล้วกลับมาใหม่ครั้งนี้นะคะ มาทำให้ความรักของคุณเนี่ยติดปีกโบยบินเป็นผีเสื้อที่แสนสวยงามแล้วนะคะ ให้อิสระต่อกันและกันมากขึ้นนะคะ เรียนรู้ทำความเข้าใจกันทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันมีมุมมองใหม่ๆ แล้วเป็นความรักที่สวยงามมากๆ ว่าทำไมอาจารย์ได้ไพ่ใบนี้อีกแล้วเนี่ย อาจารย์รู้สึกเหมือนว่าได้มาเป็นใบสุดท้ายนะคะ เหมือนได้มาสามคลิปแล้วนะ My home is my castle นะคะ เหมือนในที่สุดนะคะ ตัวคุณกับคนรักเนี่ย จะได้มา อืม มาสร้างเรือนหอด้วยกันหรือเปล่า <laughs> นะคะ หรือว่า มาสร้างครอบครัวที่อบอุ่นที่น่ารักด้วยกันนะคะ ใครบางคนอาจจะกำลังเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเลือกเรือนหอด้วยกันอยู่ก็ได้นะคะสำหรับชาวตุลนะคะ จบด้วยความเข้าใจจบด้วยความรักนะคะ ตรงนี้ขอให้พลังงานดีๆตรงนี้เป็นความรักของคุณนะคะ ชาวตุลนะคะ ใครจะดูดวงนะคะ ความรัก สิบสอง ราศีสามารถไปดูได้ในช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ ช่องอีกช่องหนึ่งของอาจารย์นะคะ อาจารย์มีสองช่องนะคะ อจุดหอนอยสระแอนหนูไม่เอกนะคะ อาจารย์หน่อยแน่ channel ภาษาไทยนะคะ ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ทางช่องของอาจารย์หน่อยแน่ แล้วก็ช่องของอาจารย์ณรี ณรีลดาทาโร่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามนะคะ เรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ